สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ คลิปนี้ครับมาเว้าจาเว้านัวหัวม่วนกันคือเก่าพี่น้องเว้าถึงเรื่องราวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้องมื้อนี้วันที่ 15 แล้วครับ วันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมครึ่งเดือนแล้ว มื้ออื่นครับวันที่ 16 พี่น้องสิพาไปจอบเบิงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อโจเนาะเว้านัวหัวม่วนกันคือเก่าในช่องบ่าวอดุลนี่ล่ะพี่น้อง FC แฟนคลับได้เห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับกับพ่อโจเทิงเวทีอยู่จังหวัดสระบุรีพี่น้อง เมื่อคืนนี้เพิ่นขึ้นไปจอบอยู่ข้างหานข้างเวทีจอบเบิงผู้ใดเนาะบาดเนี่ยเดี๋ยวเฮามาคุยกันในคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นครับขอบคุณทุกการติดตาม FC พลังเงียบ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่ยังหักแพงสู้ผู้สุคน มวนไปน้ำกันพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดงอยู่ทางจังหวัดสระบุรีพี่น้องบ่าวอดุลไปเห็นบรรยากาศนะครับ ความน่ารักความสดใสเอาตั้งแต่อีหลาน้อยลงรถมาพุ่นละนะครับ FC แฟนคลับทางสระบุรีพ่อพ่อแม่แม่นะครับก็ฮักแพงอีหลาคือกันบ่น้อยก็ไปก็สถานที่อื่นๆเนาะพี่น้องเนาะมารอคอยอยู่ตรงรถตู้ตรงจอดรถครับพี่น้อง ขอบคุณช่องใหญ่ช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นไลฟ์สดให้เบิ่งครับบ่าวดุลก็ขออนุญาตเอามาเว้ามาจากกับพี่กับน้องบอกกับพี่กับน้องเนาะเห็นแล้วก็ยิ้มเห็นแล้วก็มีความสุขครับจังว่ามื้อคืนว่านนี่ก็รุ่นน้ำครับรุ่นน้ำอยู่ทางรังสิตบ่ครับเมื่อคืนว่านเพิ่นมีคอนเสิร์ตลำไยก่อนแล้วก็มีสาวน้อยครับพี่น้องอีหลาน้อยอุ้งก็รุ่นตามกันแต่ว่าสนามก็อาญะคือเก่าครับ มาทางสระบุรีพี่น้องครับป๋าช่วยพาม่วนครับป๋าช่วยพาม่วนทีมงานจัดนะครับ เวทีนี้ให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอาญะครับอีหลาน้อยมาหอดมาถึง FC แฟนคลับกับม่วนตั้งแต่คึกคักตั้งแต่อีหลาน้อยมาหอดพุ่นละหลังหันหลังเวทีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพอพ่อแม่ FC ก็ติดตามไปเบิ่งครับ บรรยากาศครับช่วงโชว์อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก่อนโชว์พี่น้องก่อนขึ้นโชว์ขึ้นหานขึ้นเวทีครับลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง แต่ฮักแต่แพงครับไปจอบอยู่ข้างเวทีครับบ่าวดุลกะเห็นในช่องเซียนนเซียวบโจครับเอามาฝากพี่ตอนน้องครับความตาฮักของพ่อลูกครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปจอบพ่อโจครับไปจอบเบิ้งพ่อโจไปเบิ้งว่าพ่อโจสิเปลี่ยนสุดจังใดพะนะพ่อโจขึ้นมาร้องเพลงนะครับมื้อนี้คนหลายพี่น้องครับมื้อนี้คนหลายครับอยู่ทางสระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับไปให้กำลังใจ FC แฟนคลับเต็มอาญะหนาห้านหนาเวทีพี่น้องเสียงกรี๊ดเนี่ยบุ้ยนะครับอ่อนซ่อนสะอ่อนครับว่าแต่ประกาศศิลปินคนใดนะครับ FC แฟนคลับศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่จังเป็นหลายคักครับอบอุ่นพี่น้องทางจังหวัดสระบุรีเนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับก่อนขึ้นห้านขึ้นเวทีนะครับกะขอพรแม่หน่อยขอพรพ่อโจคือเก่าเหมือนเดิมนั่นละนะครับและกะไหวอ้อย่อคู่รถตู้พี่น้องครับไหวรถไหวอ้อย่อคู่รถตู้ หลังจากนั้นครับอยู่รถพระนะครับรถพระแม่สุภาพครับหลังจากนั้นครับอีหลาน้อยกะย่างขึ้นไปจอบโชว์นะครับตั้งแต่โชว์พิวัตรนะครับ ขึ้นไปจอบเบิ่งโชว์พี่วัดแล้วก็โชว์พ่อโจครับว่าพ่อโจสิเปลี่ยนสุดแนวใดว่าซั่นเพราะว่าพ่อโจเพิ่นเปลี่ยน2สุดเด้นะครับสุดอันเป็นจังใดลูกชายของเจ้าเก่งบ่นะเพลงนะครับเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เพิ่นแต่งให้กับ พ่อโจเองหรือบอสโจเองนะครับ DNA ของพ่อนี่นะครับความสุขความสำเร็จเนาะของเพิ่นครับหน้าฮ้านหน้าเวทีอีหลาน้อยก็ขึ้นมาจอบข้างฮ้านข้างเวทีพี่น้องตาฮักตาแพงครับมาจอบเบิ่งพอนะครับ FC แฟนคลับเบิ่งแล้วบ่าวดุลก็คิดว่าน่าจะยิ้มตามมีความสุขตามครับความผูกพันพ่อลูกเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาละหลังจากนะครับนั่นครับไปเบิ่งหน้าฮ้านหน้าเวทีบาดเนี่ยพี่น้องป๊าดนะครับช่องพ่อการชัยช่องพ่อนนท์นะครับลงให้พี่น้องได้เบิ่ง FC แฟนคลับช่องหลักช่องใหญ่ก็ลงให้เบิ่งครับเสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวช่วงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งออกมาครับ FC แฟนคลับอยู่สระบุรีเพิ่นเลิกประมาณตี 1ตี 2พี่น้องครับนี่คือสคริปต์ทางโซนภาคกลางนะครับโซนภาคกลางโซนภาคตะวันออกสิอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณเที่ยงคืนตี 1ตี 2ถ้าเป็นโซนอีสานเนี่ยโอ้ยยาวสอดแจ้งกักพุ่นละเนาะพี่น้องได้เบิ่งล่ำสอดแจ้งพร้อมนะครับเดี๋ยวก็โง่เท้าขึ้นอีสานแล้วครับพี่น้องครับทางพี่น้องทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเตรียมโตเลยครับหลังจากวันที่16หลังจากวันที่15หลังจากมื้อนี้แล้วเนาะ16เดินทางครับ17โง่เตาขึ้นอีสานแล้วนะครับหลังจากไปออนทั่วกทมเครื่องเดือน FC แฟนคลับกสิได้ทางอีสานกสิได้ม่วนเสดิร์ดกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแล้วผู้ใดไกลมองใดไปมองหันเด้อพี่น้องเด้อไปให้กำลังใจลูกสาวครับ พี่น้องครับ FC แฟนคลับนะครับที่อยู่หมู่บ้านนี่เนาะนะครับเพิ่นส่งมาจากแม่ ย่าจ๋าต่างแดนบ่ คุณ FC แฟนคลับนะครับจากต่างแดนครับส่ง ทองมาให้อีหลา1 บาทพอดีพี่น้องหูข่าวไปนะครับหูข่าวไปครับฝากมาทางพี่โชคนะครับซึ่งหมู่บ้านนี้พอนนท์เพิ่นก็ลงคลิปไปเบิ่งครับดีใจกับอีหลาครับที่มีคนฮักคนแพงเนาะนะครับมีคนติดตามกระแสบ่ตกแน่นอนลูกสาวพ่อแม่อย่าถิ่มอย่าปาอย่าละอย่าว่างอย่าปล่อยมือลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อม่วนไปนำกันครับหน้าฮ้านหน้าเวทีนะครับหมู่บ้านนี้อยู่ทางรังสิตนะครับเพิ่นตกใจอยู่นะครับเพิ่นปฏิเพิ่นมาฮอดนะครับคนก็สิเต็มเลยเด้ครับแต่ว่าหมู่บ้านนี้มันมีคอนเสิร์ตลำไยครับลำไยอีหลาน้อยว่าอยู่ส่วนเวทีสาวน้อยมีคอนเสิร์ตบักคอว่าซั่น <laughs> แม่นยังละบักคอว่าซั่นพอหยุดแซวลูกสาวเทิงเวทีนะครับบักคอคอนเสิร์ตบักคอกับคอนเสิร์ตลำไยพี่น้องครับอยู่ทางรังสิตนะครับเอาว่ากันว่าทางสระบุรีกับอายะคือกันครับพี่น้องครับหน้าฮ้านหน้าเวทีม่วนสะเดิดครับมีทั้งสาวสองสาวรอนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผู้ใดก็อยากไปเบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับอยากมาจับมืออยากมาโศกมาหมาเนาะ ส่วนผู้เพิ่นส่งทองมาให้อีหลานะครับมาเป็น มาลัยนะครับ ให้กับลูกสาวก็คือเพิ่นโชคดีครับ กับคาถาอุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับ โอมอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนี่แหละ เพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นก็เลยฝากทองมาให้จากต่างแดนครับ แม่ฮักต่างแดนนะครับ FC ต่างแดน โอ้ ดีใจกับลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮาก็ติดตามอีหล่าน้อยไปคือกันนี่แหละครับ ทางโซเชียลนี่แหละนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องบ่าวอดุลครับ มีหยังคุยกันก็คุยกันมาทางคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮาคุยกันทางนั้น บ่าวอดุลก็อ่านเบิดสู่ข้อความนั่นละ ว่าแต่พี่แต่น้องเข้ามาทักมาทาย เข้ามาเว้ากัน เข้ามาโสกันครับ หนังคายอ้อกะเริ่มถ่ายทำไปนะครับ เริ่มถ่ายทำควบคู่กันไป พ่อโจก็แวะมาวงแน่ ไปเบิ่งการถ่ายทำหนังแน่ครับ ช่วงนี้ก็สิเดินทางขึ้นลง กทม. เป็นว่าเด่นแล้วพ่อโจก็ได้เนาะ ผู้อำนวยการสร้างครับ อยากไปเห็นบรรยากาศก็ติดตามทางช่องพ่อโจเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ สิเห็นบรรยากาศพ่อโจเนาะ ส่วนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ติดตามทางช่องลำเพลิน Official ช่องพ่อกันชัย ช่องพ่อนนท์นะครับ แล้วก็ช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สาวน้อยวง 1 วง 2 พี่น้อง อย่าลืมครับ วันที่ 31 นะครับ งานเข้าดาวอยู่บ้านอีหล่าครับ วงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซื้อบัตรแข็งได้แล้วเด้อ มื้อสุดท้ายของการจองบัตรแข็งคือวันที่ 20 เด้อพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นได้บัตรแข็ง หลังบัตรแข็งเพิ่นสิมีคำอวยพรของลูกสาวตั๊วนะครับ คำอวยพรของลูกสาวให้เนาะ แล้วก็มื้อวันที่ 1 ครับ มื้อขึ้นบ้านใหม่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดพร้อม ผู้ใดนะครับ ไปหน้างานบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิด เข้าไปเบิ่ง เข้าไปให้กำลังใจลูกสาวครับ วันที่ 31 วงใหญ่ วันที่ 1 มีรถแห่ครับ อยู่บ้านอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ มื้อแลงหลังจากแสดงแล้วครับ ทาง กทม. อีหล่าน้อยก็สิเดินทางกลับต่าวคืนอีสานครับ พี่น้องทางอีสานเด้อ พุ้นละปลายเดือนครับ ตั้งแต่วันที่ 17 ไปพุ้นละจนฮอดสิ้นเดือนกักนะครับ อยู่ทางโซนอีสานมาให้กำลังใจกัน FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาละ บ่าวดุลนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อ บ่าวดุลลาไปก่อน สวัสดีครับ